สวัสดีค่ะครูแตนนะคะ ครูจำลองเปาชัยค่ะ เป็นครูอยู่บ้านเป้าวิทยาคารนะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็จะพาทัวร์นะคะ คนพิการที่ทำงานกับโรงเรียนบ้านเป้านะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูนะคะก็ขอแนะนำโรงเรียนของเราก่อนนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ชื่อโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคารค่ะ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีนักเรียนนะคะจำนวน 150 คนค่ะ มีครูทั้งหมดนะคะ 19 คนค่ะ นักเรียนนะคะ โรงเรียนนี้นะคะสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ นักเรียนของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเขาเผ่าต่างๆนะคะ ที่อยู่รวมกันในตำบลนี้ค่ะ ค่ะ เรานะคะก็จะพานะคะทุกๆคนนะคะไปดูงานหรือว่าเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของคนพิการนะคะ คือนะคะขอแนะนำก่อนว่าเป็นชื่อป้ากิ่วนะคะ กอบแก้วอนันต์นะคะ เด็กๆที่นี่จะเรียก คุณกอบแก้วนะคะ ว่าป้ากิ่วแล้วครูแตนก็ขออนุญาตเรียกว่าป้ากิ่วตามเด็กๆด้วยค่ะครูแตนขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ นักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าชั้นอนุบาลนะคะ เราจะรวมกันอยู่ 2 ห้องคือ 2 และก็อนุบาล 3 นะคะ รวมมีทั้งหมดนะคะ 15 คนค่ะ เดี๋ยวนะคะเราครูแตนจะเล่านะคะว่าหน้าที่ปฏิบัติที่มอบหมายให้ป้ากิ่วนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ตอนเช้านะคะ เมื่อป้ากิ่วมาถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะป้ากิ่วก็จะเปิดปิดหน้าต่างนะคะทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ ในห้องอนุบาลจัดเตรียมสื่อนะคะ หลังจากนั้นก็กวาดระเบียงอาคารอนุบาลค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เดินทางมานะคะ เพื่อมาทำความสะอาด ตลอดจนนะคะ การมาทำความสะอาดห้องประชุม ห้องผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ล้างห้องส้วมห้องน้ำค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เด็กๆชั้นอนุบาลนะคะ ก็เริ่มทยอยมาโรงเรียนค่ะป้ากิ่วก็จะมีหน้าที่นะคะ วัดอุณหภูมิ เก็บกระเป๋านะคะ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของนักเรียนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ เชิญธงชาติไหว้พระสวดมนต์ต่างๆนะคะ หลังจากนั้นก็พาน้องๆของเรานะคะ มา ห้องเรียนค่ะ เพื่อมาทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ การวาดภาพระบายสีนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมตามมุมต่างๆ ที่น้องๆได้เล่นนะคะ นอกจากกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วนะคะป้ากิ่วนะคะยังได้ลงมือนะคะ ช่วยในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ เป็นรายบุคคลค่ะ ไปกับคุณครูนะคะ แล้วยังพาน้องๆเรานะคะ ไปศึกษานอกสถานที่นะคะต่างๆด้วยค่ะ หลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ถึงเวลาพักกินอาหารกลางวันนะคะป้ากิ่วนะคะก็จะได้ตักอาหารนะคะแล้วป้อนเด็กนักเรียนที่ตัวเล็กๆอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะกินเองได้นะคะ แล้วก็ช่วยกันล้างจานค่ะ ถึงเวลาก่อนนอนนะคะ เด็กๆก็จะมาแปรงฟันนะคะ โดยที่ป้ากิ่วนะคะ เตรียมอุปกรณ์ในการแปรงฟันค่ะเมื่อแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปูที่นอนกันค่ะป้ากิ่วกับน้องๆก็เริ่มปูกันนะคะ แล้วทำกิจกรรมการนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนอนแล้วเอาเด็กนอนหลับลงนะคะ หลังจากที่น้องๆนะคะ หลับแล้วป้ากิ่วนะคะ ก็จะมีภารกิจโดยการล้างห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำอนุบาลนะคะ พอน้องๆตื่นนอนนะคะป้ากิ่วก็จะแจกนมนะคะ ให้เด็กๆกินบางวันนะคะป้ากิ่วก็จะมีผลไม้จากสวนมาให้เด็กๆกินด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กของเรานะคะ เป็นเด็กด้อยโอกาสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาพูดคุยกับป้ากิ่วนะคะ สวัสดีค่ะป้ากิ่ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกอบแก้วอนันต์ ความพิการด้านการเคลื่อนไหว ได้รับจ้างงานของจากบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคารในตำแหน่งผู้ช่วยคุณครูอนุบาลค่ะ
ค่ะป้ากิ่วคะป้ากิ่วได้เข้าโครงการโมเดลวันละ10 บาทหรือไม่อย่างไรคะ
ได้เข้าค่ะ เป็นการช่วยเหลือเพื่อนผู้พิการ และแบ่งเบาภาระของครอบครัวผู้พิการนั้นๆค่ะ
ค่ะเป็นโครงการที่ดีมากเลยใช่ไหมคะป้ากิ่ว
ค่ะ
แล้วโครงการ70 วันวันมหัศจรรย์ของป้ากิ่วล่ะคะได้เข้าร่วมไหมคะ
ได้เข้าร่วมค่ะ ได้เข้าร่วมเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ ซึ่งตัวป้ากิวเองก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง และทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและสุขภาพจิตดีขึ้นค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะป้ากิ่วและตอนนี้ป้ากิ่วมีรายได้เสริมหรือว่าออมทรัพย์กันไหมคะ
มีค่ะ การออมก็จะแบ่งจากเงินเดือนที่ได้ออมเดือนละ300-400 บาทค่ะ ส่วนการรายได้เสริมก็จะปลูกผักอินทรีย์และเลี้ยงปลาไว้กินเอง ถ้าผลผลิตออกมากหรือเหลือพอก็จะเก็บผักและปลามาขายที่หน้าบ้านค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะป้ากิ่วป้ากิ่วคะครูแตนรู้สึกว่าขณะที่ป้ากิ่วทำงานกับครูแตนมาหลายปีแล้วป้ากิ่วมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ มีการช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันนะคะ ที่อย่างเห็นได้ชัดเลยป้ากิ่วเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะสุดท้ายนี้ป้ากิ่วมีอะไรอยากฝากบอกผู้ใหญ่ใจดีบ้างคะ
ขอขอบคุณท่านบริหาร ผู้บริหารบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่ได้ให้โอกาสดิฉันมีงานทำมีรายได้จุนเจือครอบครัว ซึ่งตัวดิฉันเองก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกชาย2 คนเอง และดิฉันก็ภูมิใจ ที่ได้เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ